ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญของรักของหวง ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยนะคะ ก็ยังให้กำลังใจพอลง เหรียญก็เข้ามารับชม แม้ว่าจะชมไม่กี่คนนะคะ ไม่เหมือนกับ ช่องอื่นนะคะช่องนี้ก็ อาจจะถูกต่อว่าในใจว่าเบอร์เหรียญธรรมดาให้ตายเอามาลงนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเหรียญตีเปรกเปรกแวกแนวห้าอยากนะคะช่องนี้เป็นช่องตีเอ่อไม่มีเหรียญนะคะห้าไปลงไปถ้าได้เหรียญแปลกก็ลงถ้าว่าใครจะ อยากดูก็ย้อนกลับไปดู ได้นะคะในช่องเหรียญของเราของหวงตีผ่านมาแล้วนะคะ ก็มีเหรียญตีน่ารับชมอยู่มากมายแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญปอโซ่สองพันห้าร้อยสามสิบสองซึ่ง ช่องเหรียญของเราก็หวงก็คิดว่าถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะคะ ควรจะมีเพราะว่าพอเราพบปอโซ่สองพันห้าร้อยสามสิบสองตึงก็ว่าจะ หายอย่างไรนะคะ แต่เราก็ยังหาอยากอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นไอ้ตานคิดว่าเหรียญปอโซ่ตอนตอนปอโซ่ที่ว่าไม่ใช่ลังลังไม่ใช่ ปีพอโซ่เตนะปัจจุบันก็ถือว่าหายากทั้งนั้นนะคะตึงเลขสามสิบสองก็เลขช่วยนะคะ ก็หาได้ก็เก็บนะคะ มีตั้งด้านหน้าด้านหลังซ่องเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะสำหรับเหรียญตีมีราคาเขาส่วนใหญ่จะเป็น ประเซียนเอียงเหมือนที่เคยบอกแล้วประเซียนเอียงนะคะ หรือว่าถ้าไม่ประเซียนเอียงก็ประเซียนกว้าง กว้างกี่องศาก็ว่ากันไปนะคะ หรือไม่ก็เป็น เหรียญที่ผลิตปิดปราดอะไรแบบนี้เอาราคาจากร้านที่เขารับซื้อได้เลยนะคะ ไม่ว่าราคาจะเป็นกี่ร้อยนะคะ แต่ว่าเหรียญนี้ก็ ผลิตมากแล้วก็มีมากนะคะ มีคนที่เขาโชคดีเขาก็พบมากเก็บจนว่า อ่าได้สักสิบเหรียญก็เอาไปใช้ซะก่อนเว้นไว้สักสองสามเหรียญนะคะ ก็เป็นเหมือนกับช่วงนี้นะคะ ถ้าเก็บได้เล็กๆก็เอาเหรียญก็เว้นไว้สักสองเหรียญพอนะคะไว้ลงคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สำหรับช่องเหรียญของเราก็หวงนะคะ ก็พยายาม อาเหรียญนะคะ ถ้าได้ก็มาลงไม่ขี้เนียนนะคะภาษาใต้คือไม่ ได้ก้องไม่อ้วงนะคะ แต่ว่านี่มันห้าอยากนะคะห้าอยากขึ้นเรื่อยๆก็เลย ลงเหรียญตีหลายๆท่านอาจจะมีแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ไม่ให้คนต่อว่าก็เลยบอกเกือบทุกคลิปนะคะ ว่ายังไม่รับซื้อยังไม่ขายนะคะ ถ้าว่าใครเข้ามาต่อว่าก็เสียใจด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีใครเข้ามาคอมเมนต์ ในช่องนี้ให้เลยนะคะเพราะเหตุผลว่าไม่รับซื้อนั่นเองนะคะถ้ารับซื้อไม่ว่าเท่าไรก็ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆ เห็นจาก ที่เราเข้าไปดูในช่องช่องอื่นนะคะก็ไม่พลื้นะคะดีว่า ช่องเหรียญของรักของหวงมาโกกนะคะเดี๋ยวก็ถูกว่าลาวถ้าบอกว่ารับซื้อแล้วไม่ซื้อฉะนั้นบอกกันชัดเจนนะคะคือ ยังไม่รับซื้อแล้วก็ยังไม่ค่ายค่ายเปลือกก็มีอยู่เรียนสองเรียนซื้อเปลือกค่ะเพราะว่าเบียร์ยังไม่มีนะคะ สำหรับ ช่องเรียนของรักของหวงก็ชัดเจนสำหรับการตอบนะคะตอบในคลิป ก็เก็บไว้นะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นความรู้สึกของเราคือเราควรจะเก็บนะคะ เพราะว่ามันเป็นพศที่ ตอนตอนนะคะ ของรัชกาลที่เก้าพอหลวงรอเก้าผู้มีพลอดุลยเดชนะคะแล้วก็เขียนไว้ที่ด้านล่างว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิบบาท ไทยสิบบาทอาราบิกนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเรียนของเราของว่วงก็ต้องก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็มีเรียนอะไรดีๆก็จะมาลงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะก็ให้ทุกท่านติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ